ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MaX Tournament กติกาในการเล่นมีอยู่ว่าเราจะแบ่งเป็น 2 ฝ่ายที่ต้องต่อสู้กันในโหมด 5v5 โดยในทีมจะแบ่งออกมาเป็น 2 ตำแหน่งดังนี้ 1. Killer มีหน้าที่กำจัด Survivor ฝั่งตรงข้ามให้หมดสิ้น 2. Survivor มีหน้าที่คอยเอาชีวิตรอดและอย่าให้ Killer ฝั่งตรงข้ามมาฆ่าพวกคุณได้ โดยการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ เราจะหา 16 ทีมแรกที่เล่นเก่งที่สุดในรอบคัดเลือกเพื่อที่จะได้เป็นตัวจริงในการแข่งขัน กติกาในการคัดทีมที่จะได้เป็นตัวจริง Survival เราจะจับเวลา 10 นาที ถ้าพวกคุณรอดถึง 10 นาทีก็แทบจะการันตีได้เป็นตัวจริงแน่นอน แต่ถ้าพวกคุณแพ้ก่อนเวลากำหนด เราจะเอาเวลาที่พวกคุณทำได้ไปเปรียบเทียบกับทีมอื่น ทีมไหนที่อยู่ได้นานที่สุดก็จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ว่า Killer เราจะจับเวลาให้คุณล่า 10 นาที ถ้าเกิดคุณจัดการได้ไวกว่าเวลาที่กำหนด ทางเราจะเอาเวลาที่คุณทำได้ไปลบเวลาให้กับ Survival ในทีมของคุณในการเอาชีวิตรอด ถ้าเกิดว่าคุณยิ่งใช้เวลาในการฆ่าช้า จะยิ่งส่งผลให้เวลาฝั่ง Survival ในทีมของคุณนั้นเสียเปรียบกว่าเดิม โดยอุปสรรคครั้งนี้ในรอบคัดเลือกนั่นก็คือ ผมเอง เพราะฉะนั้นพวกคุณนั้นก็เตรียมใจดีๆด้วยล่ะในการแข่งขันครั้งนี้ ขอให้โชคดีเหล่า Survival และ Killer ส่วนกติกาในการแข่งทัวร์นาเมนต์ของจริงนั้น เอาไว้เจอกันในวันที่ใกล้แข่งแล้วละกันนะ ผู้ชนะทัวร์นาเมนต์นี้รับไปเลย 1,000 บาท ถ้าพวกคุณนั้นผ่านผมไปได้ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าคุณนั้นคือ1ใน 16 ทีมที่ได้แข่งใน MaX Tournament เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง 31 พฤษภาคม มาสิ มากับพวกเราที่ MaX Tournament